สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ โอเควันนี้มา Talk บ้างละ
ใช่ใช่
จากปกคลิป
จากโปรคลิปนะครับผมว่างบ 50,000 เปิดร้านสักได้ไหม
ได้ไหมคะ ยาก
ได้กับไม่ได้
อ๋อเหรอ
มีทั้งได้และไม่ได้
มีทางได้และไม่ได้
ใช่ จริงๆเราก็มีการเลี่ยงต้นทุนบางอย่างได้เหมือนกัน
อืม
นะครับผมเดี๋ยวเรามาแจกแจงกันดีกว่า เพราะว่ามีคนน่ะถามมาเยอะรวมทั้งนักเรียนที่มาเรียนกับผมด้วยว่าอ๋อมีงบอยู่เท่านี้ เริ่มต้นจะต้องซื้ออะไรดี มันมีต้นทุนอะไรบ้าง
ใช่ใช่เพราะมีคอมเมนต์มาถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะอุปกรณ์รักษาทั้งหมดเท่าไหร่อะไรยังไงเปิดร้านอะไรยังไงเนาะก็
ใช่ ครับผมก็เรามาแจกแจงกันเลยดีกว่า นะ
อ้างอิงจากคลิปแรกที่เราเคยทำก่อนแต่นานแล้วนั่นปีที่แล้วเนาะ
คลิปนั้นนานแล้วตอนนี้ราคาของขึ้นแล้ว
ที่เป็น
อันนั้นมันยังไม่ค่อยละเอียดเนาะ
เออไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อันนั้นมันเป็นแบบขั้นตอนภาพรวมใหญ่ๆ
ใช่วันนี้มาเล่าให้ฟัง
จะพยายาม มาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังแต่เป็นตัวเลขหน่อยที่ค่อนข้างละเอียด
จะพยายามแล้วกันเนาะจะพยายาม
น่าจะโอเค เพราะไม่มีอะไรจดไว้เลย
เออ
นึกออกล้วนๆ
ไม่มี
เรามันสดๆอยู่แล้ว ต้นทุนแรกเลย ต้นทุนแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องมีในส่วนตัวผมนะ โอเค มีต้นทุนเรื่องการศึกษา หรือการที่เราได้ไปเรียนฝึกสักมานะครับ ไปเรียนตัวต่อตัวหรือคอร์สออนไลน์ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราต้องเสียเงินไปเรียน ราคาแตกต่างกัน
อืม
เหมือนบางที่ก็อาจจะ10,000 15,000 20,000 30,000 35,000ก็เคย เราก็เคยเห็นว่า 35,000 ที่กรุงเทพนะครับ
อืม
ก็มีเห็นนักเรียนที่มาเรียนกับเรานะเขาก็บอกว่าไปเรียนมา ซึ่งนี่ต้นทุนนี่ หัวคลิปเขียนว่าไง
50,000
เหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือ 15,000
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว แต่ถ้าเราเหลือ 15,000 เราซื้อ box set ไปบล็อกหนึ่ง
บอกเลยเท่าไหร่
4,900 ซื้อ box set ไป 4,900
เหลือตอนนี้เหลือ10,000เดียว
เหลือ 10,000 ในกรณีที่คุณไม่ต้องเช่าที่
อ่า
และทำเล็กๆที่บ้านคุณเริ่มสักได้เลยจาก box set
เออ
และคุณก็ได้รายได้จากมันเลย เพราะว่าอุปกรณ์ใน box set อ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ที่ร้าน หมึกมันก็สักของจริงของ Dynamic ได้ทุกอย่างนี่
อาจจะเปิดได้ก็ได้ เอออาจจะเปิดได้ก็ได้เออเออเออ
ใช่แต่
แต่
เราอย่าลืมว่าเราต้องมีคอมพิวเตอร์
อ่า
เครื่องลอกลายเครื่องปริ้น 3 อย่างนี้ในงบ 10,000 ซื้อได้ครับ ใน 10,000 ก็ซื้อคอมมือ2 เครื่องปริ้น 2,000 เครื่องลอกลายอีก 3,000 ได้แล้วนะ
อ๋อ
ถ้ายังไม่มีเครื่องลอกลายก็ลอกด้วยมือไปก่อน เนี่ยต่อยอดจาก box set ได้ ใช่ไหมสำหรับคนที่ซื้อ
เออ
box set เราไปแต่อันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง
อืม
ในกรณีที่เราฝึกเองนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีคืออุปกรณ์สัก เครื่องสักเราก็บอกราคาไปแล้วถูกไหม
อ่าย้อนกลับไปได้
ย้อนกลับไปดูได้นะครับหนึ่งสิ่งที่ต้องมีคือเครื่องสักก็ราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น ถ้ามี 50,000 ซื้อ FK เครื่องนั้นก็หมดแล้ว ก็ไม่สมควร มี 50,000 ไปซื้อเครื่องสักเครื่องละ 20,000 ก็ไม่สมควร คุณสมควรจะซื้อเครื่องหลักพันหลายเครื่องไว้เป็นสำรอง
ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่า
เออ
สักอยู่ดับซวย
เออ
2 คือสี
อืม
สีตอนนี้ขวดหนึ่งประมาณ350นะครับขวดเล็กขวดที่เป็นสีต่างๆ350ถึง400ส่วนขวดสีดำของเราใช้ไดนามิกขวดหนึ่งประมาณ
ขวดเล็กเหรอคะหรืออ๋อ
1,200 1,300 ถ้าเราสั่งงานขาวดำล้วนๆเราใช้แค่ตัวนั้นได้ 1,200 1,300 ถ้าเป็นงานสีก็จะเพิ่มสีขึ้นไปอีกนะครับของเรามีประมาณ120 130สี
เออเออ
ค่อยๆซื้อไปได้อันนี้ต้องบอกก่อนค่อยๆซื้อไปได้
อืม
ซื้อสัก10สีก่อน10สีที่ครอบคลุม งานของเรานะครับก็ค่าสีก็ตกประมาณ 5,000 บาท
อืมใน
เนาะรวมสีดำ
หมายถึงว่าเซตที่แบบว่า สีหลัก
สีหลักๆประมาณสัก 5,000 เนี่ยได้ละรวมน้ำยามิกน้ำยาอะไรด้วย
ๆอ่า
ใช่ครับสีแล้วเนาะต่อไปมีสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันลดต้นทุนได้อุปกรณ์ที่เอาไว้ห่อหุ้มต่างๆ
อืม
เราไม่ต้องไปสิ้นเปลืองก่อนในช่วงแรกเราใช้แรปอาหารอะ แรปหมดเลยแรปที่วางแขนแรปเตียง
อืม
แรป station แรปเครื่องสัก เราใช้แบบนั้นก่อนก็ได้เราไม่ต้องไปซื้อแยกแบบว่าต้องมีที่คลุมเตียงนะต้องมีอะไรอย่างนี้นะเราอย่าพึ่งก็ได้อันนี้มันก็ม้วน100กว่าบาท50เมตร100เมตรก็ว่าไป
อืม
ใช่ไหมครับนี่ต้องมี
ก็หุ้มได้แล้วก็แค่แกะออก
ถูกต้อง
อืมทำความสะอาดอืม
ใช่ต่อไปก็จะเป็นพวกของเหลวต่างๆก็จะมีพวกน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับแอลกอฮอล์ ใช่ไหมครับแล้วก็พวกน้ำเกลือน้ำอะไรอย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องมีใช่ไหมน้ำเกลือขวดนึงไม่กี่ตังค์หรอก
อุ้ยเธอน้ำเกลือขวดหนึ่งอะแบบอย่างดีๆเลยก็ประมาณแบบ40 บาท
จริงๆอ่ะตัวน้ำเกลือถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำยามิกอ่ะน้ำยามิกขวดหนึ่งมัน300 400เนาะใช้น้ำเกลือ ผสมแทนได้นะกับสีอ่ะ
อ่า
ในช่วงแรกๆเริ่มต้น นะครับแล้วก็มีตัวน้ำยาฆ่าเชื้อนั้นซื้อเป็น อันใหญ่อะไม่รู้กี่ลิตร 1,800
อืม
ได้ 1,800 แล้วก็พวกไอ้สบู่เขียวไง
อืม
สบู่เขียวเนี่ยมันขวดหนึ่งมัน300 400ก็แล้วแต่ว่าเราจะซื้อกี่มิลกี่อะไรอย่างนี้ทีนี้มันก็จะมีพวกขวดใส่บีบโฟมขวดบีบโฟมที่เราใช้นี่ก็60 บาท
อืม
ฟอกกี้สักอันตามร้าน20ร้านขายของ20ใช่ไหมครับแล้วก็มีเตียงสัก
อืม
เก้าอี้ก็อะไรนะที่รองแขนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5,000
อ๋อเหรอ
แต่เตียงสักสัก 2,000 กว่าบาทเก้าอี้สัก 1,000 ที่รองแขนอีกสัก 1,000 ผมว่าได้
เออ
ใช่มีในช่องออนไลน์อ่ะมันมีเยอะมากช่องทางออนไลน์ครับประมาณ 5,000 นี่อยู่เลยถ้าใครยังไม่มีที่รองแขน
ค่ะ
สมมุติเราแบบที่รองแขนมัน 1,000 กว่าบาทเนาะก็ถ้าสักตำแหน่งที่แขนที่พอจะเป็นไปได้ในการวางแขนได้อะให้ลูกค้านั่งบนเก้าอี้แล้วแขนวางบนเตียงสักแทน
อ่า
ผมก็ เอาแขนวางบนเตียงแล้วเราก็นั่งตรงกันข้าม
อ่า
สบายเราก็เอาไอ้ตัวกระดาษทิชชู่มารองหรือว่าไอ้กระดาษที่มันเป็นร้อยแผ่นอะ
อืม
ที่มันเป็นกระดาษรองที่เราถ่ายให้ดูทุกคลิปมันจะมีกระดาษสีดำๆนึกออกปะ
เออ
ผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้มันประมาณสัก80มั้ง80 บาทแล้วก็พวกถุงมือกล่องนึงเหมือนของสีตังอะไรเงี้ยที่เราใช้มันก็ไม่ได้แพงของ200 100 200อย่างเงี้ย
อืม
ได้เฮ้ย100ข้าง50คู่ ลืมไปลืมอีกแล้วเนี่ยพอไม่ได้จดก็จะลืม
อืม
เข็มสัก
เออ
ไม่ได้ถูกพูดถึง
เออเข็มสัก
เข็มสักมีตั้งแต่กล่อง200ไปจนถึงกล่องหลักพัน
อืม
หนึ่งกล่องส่วนใหญ่จะมี20เล่มเลือกให้ดีถ้าเราชัดเจนเรื่องสไตล์งานเราจะรู้ว่าเราจะใช้เข็มอะไร
ซึ่งในส่วนเนี้ยเราต้องไปสืบจากใครแบบ ต้องถามช่างเลยไหมหรือยังไง
เราอ่ะต้องฝึกฝนก่อน
อือฮึ
จนเรารู้ว่าเราอ่ะจะเปิดร้านแนวไหนก่อนถ้าคุณใช้เข็มเล็กคุณก็ไปหาว่าเข็มเล็กมันมีอะไรบ้าง
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเค
ใช่เข็มใหญ่ขึ้นมาแต่สิ่งที่ต้องมีคือเข็ม RL เดินเส้นยังไงก็ต้องมี
มันต้องมีอยู่แล้วอืม
ใช่ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือต้องมีไฟเนี่ยมันเอาไว้สำหรับดูใช่ไหมไฟที่ผมใช้อ่ะที่ร้านอ่ะ
อืมอืม
มันตกแล้วรวมขาตั้งอ่ะประมาณ700บาท
เออใช่ใช่
แถมหลอดไฟก็หลอดหนึ่งประมาณ100
อืม
เนี่ยเท่านี้เราลองดูนะ เราลองนับดูที่ผมพูดมา
เธอฉันบวกราคาไม่ทันเอาจริงปะ
จริงๆคือจริงๆแล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้เป็นราคาที่ชัดเจนแต่ว่าลองย้อนคลิปแล้วค่อยๆบวกกันมาดู
อืมอืมอืม คนตัดต่อบวกค่ะคนตัดต่อบวก
โอเคมีไอตัววัสลีนด้วยลืมไปอันหนึ่ง
อ่า
ตัววัสลีนก็ถ้าซื้อเป็นกระปุกใหญ่ๆอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็ตก160 บาทมั้ง
อือฮึ
ใช้ได้นานมาก นั่นแหละประมาณนี
อืม้
ในการเริ่มต้นผมว่าโอเคละน่าจะครบละต้องบอกก่อนว่านี่เริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่มีค่าเช่าที่นี่ผมมองว่าถ้าเราเปิดเองที่บ้านเราไม่ได้ต้องเสียค่าอุปกรณ์ตกแต่งโอเคอาจจะมีแอร์สักตัวหนึ่งห้องเล็กๆ 9,000 BTU แอร์สัก10,000 พร้อมติดตั้ง
อืม
แต่ถ้าที่บ้านมีห้องอยู่แล้วมีแอร์อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็โอเค
ก็ไปลดตรงค่าไฟแล้วกันไปคิดเอาเองตรงนั้น
ใช่ก็ทาสีขาวไว้ให้สะอาดสะอาดโล่งๆผมว่าก็โอเคละอย่างอย่าเพิ่งตกแต่งอะไรนี่คือเริ่มต้นผมว่า จากหัวคลิปที่ 50,000 อ่ะซื้อของพวกนี้ทั้งหมดได้
อ่าใช่ใช่
เหลือซะด้วยซ้ำ
อืมแล้วเอาที่เหลือไปซื้อเครื่องสักก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ถ้าให้สรุปเลยว่า 50,000 เนี่ยอะส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่าเอ้ยมีงบประมาณ 50,000 เท่านี้
อืม
อะไรเงี้ย ได้ไหมผมว่าสบายเลยตอนที่ผมเริ่มต้นอ่ะผมมีงบไม่ถึงนี้ซะด้วยซ้ำใช่ผมเริ่มต้นจากสิ่งที่ผมมี
มันก็อืม อืม ก็คือไปขโมยเขามา
ไม่ใช่ รักษาภาพลักษณ์นิดหนึ่ง
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะลืม
ผมซื้อเครื่องสักชุดละ 2,500 มาเริ่มต้นซื้อเตียงมือสองมา500บาทเก้าอี้ก็มือสองไปซื้อ station มานะมี station ก็1,000 กว่าบาทก็ค่อยๆเป็นเติมไปเรื่อยๆค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสิ่งที่จำเป็นที่ต้องสะสมจริงๆคือประสบการณ์ของเรา
แกเหมือนเล่นปลูกผักเลยอะเหมือนเล่นเดอะซิมอะ <laughs> เหมือนเล่นเดอะซิมเล่นอะไรเงี้ยเออ อืม
ใช่ไหมครับประสบการณ์เนี่ยต้องสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งอันนี้งงเองคุยเองงงเอง นะครับอ่ะเราสรุปในราคาที่มันโอเคเลย
ตังกันเนี่ยเออ
สรุปกันนะครับจากที่เราพร่ำพรรณนา
ความขนาดนั้น
โวหารกันมา ยาวนานประมาณ10นาที
เออ
สรุปให้ฟังเลยเป็นตัวเลขนะครับผมเริ่มต้นง่ายๆเลยเครื่องสักสิ่งที่ต้องมีคือเครื่องสักใช่ไหมเครื่องสักตีไว้สัก
อืม
4,000 อ่ะ
อ่ะ4,000 บวกแล้วหนึ่ง
เอาดีเลยแล้วก็เข็มสักกล่องหนึ่ง500 บาท
อืม
ในช่วงเริ่มต้นอาจจะซื้อมาสัก3กล่องก่อน 3RL กล่องหนึ่ง 5RL กล่องหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพวก RM หรือ RS
อืม
ก็ได้กี่บาทละ
5,500
โอ้ 5,500 อยู่เลยเห็นไหมต่อไปก็จะเป็นตัวแรปเนาะ
อืม
แรปสักม้วนหนึ่งก็พอ100 กว่าบาทแล้วก็เก้าอี้เนาะเก้าอี้ 1,500 ที่รองแขน 1,100 เตียงสัก 3,000 ต่อไปก็จะเป็นพวกน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ
อืม
เฉพาะน้ำยาฆ่าเชื้อมันมีหลายราคาแต่เราตีกลมๆว่าพวกน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ขวดละ60 บาทอย่างเงี้ยไอตัวโฟมเขียวๆอ่ะขวดหนึ่งอ่ะมันใช้ได้นาน
อืม
อันเนี้ยเราก็ตีกลมๆทั้งหมดเนี่ยรวมน้ำยาฆ่าเชื้อผมว่าประมาณ 2,000
อืม
ตีเป็นกลมๆว่าประมาณ 2,000 บาทมีน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ
อืม
ไอ้กรีนโซฟนะครับแล้วก็ไอตัวแอลกอฮอล์พวกนี้น้ำเกลือพวกนี้นะรวมกันหมด4อย่างละ
อืม
2,000 นี้ได้ต่อไปก็ถุงมือกล่องละ 200ต่อไปก็จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์อาจจะซื้อมือ2ในกรณีที่เราซื้อทุกอย่างที่ทั้งเครื่องปริ้นและเครื่องลอกลายเป็น
กล่อง200
Wi-Fi หมดซื้อ iPad มือ2เครื่องนึงสัก10,000
ซื้อ iPad ดีกว่า
วาดรูปได้ด้วยเนาะ
iPad ก็ไปดูราคากันเองอะแต่ว่าตีกลมๆไหมหรือจะยังไง
iPad เรากันเอง เราตีกลมๆดีๆสักหน่อย iPad Air รุ่นใหม่ๆมือ2สักประมาณ
อ่า
13,000
อ่าได้อยู่แอร์
เพิ่งดูราคามา
อ๋อหมื่น
เครื่องปริ้นเครื่องลอกลายถ้าเป็น Wi-Fi ที่เราใช้นี่ประมาณ 4,000 เครื่องปริ้นก็ 2,000 กว่าบาทเครื่องลอกลายกับเครื่องปริ้นนี่ 6,000 รวมกระดาษไปหน่อย 10,000 เพราะกระดาษลอกลายกล่องละ 2,000 ถ้าดีๆแต่เราก็ใช้ของจีนได้กล่องละ300กว่าบาท ก็อยู่ที่เลือกใช้ข้อดีข้อเสียต่างกันแต่เริ่มต้นผมว่าก็ไม่ต้องซื้อทั้งกล่องหรอก
อืม
ซื้อเท่าที่ใช้ก่อนสรุปให้เลยว่าตีอีเครื่องปริ้นกับกระดาษ A4 ด้วยอะไรด้วยต่างๆนานานี่ 10,000 ตีกลมๆ
อืม
iPad เมื่อกี้ 13,000
อืม
ซื้อ iPad Air มือ2
อืม
ซื้อ Procreate อีก300กว่าบาท
อืม อ่าใช่ใช่ก็ได้ได้ได้
มี Procreate โอเคใช่ไหมทีนี้จะเป็นของพวกถังขยะถุงแดงของฟอกกี้นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆซื้อทุกอย่าง20
เออที่ร้านทุกอย่าง20 บาท
ก็20เนี่ย
เออ
ก็ซื้อไปขวดบีโฟม60 บาทแต่บางทีเขาแถมไง
อืม อ่า
ไอของทุกอย่าง20อ่ะผมตีแบบง่ายๆแบบเผื่อเสียเผื่อขาดเผื่อพังอะไรเงี้ยสัก200 บาทอ่ะตีกลมๆ
200 อืม
แล้วก็จะมีแรปที่แรปฟิล์มตอนที่แผลสักเสร็จ
อ่า
ถ้าเรายังไม่มีเราใช้แรปอาหารได้นะเพราะเมื่อก่อนเขาก็ใช้กันแต่ถ้าเราจะให้ดีขึ้นหน่อยเราก็ใช้แรปสำหรับรอยสักประมาณ450 บาทผมจำไม่ได้ว่ากี่เม็ดใช่ของอี
อืมแต่ก็ได้เยอะ
ได้เยอะอยู่ต่อไปก็จะเป็นพวกผ้าห่มเราหาได้อยู่นะหมอนอะไรเงี้ยหาได้ที่บ้าน
อ่าผ้าห่ม อาจจะไม่ต้องเสียก็ได้
โอเค อันนี้ไม่ต้องเสียก็ได้เน้นย้ำนะว่านี่พูดถึงคนที่ทำที่บ้าน
อืม อืม
แนะนำให้เริ่มต้นจากที่ที่เราอยู่เพราะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องค่าเช่าที่เข้ามา
อืม ค่ะ
ในช่วงแรกนะครับแล้วก็จะมี station
อืม
มันประมาณ 1,200 ที่เราเอาไว้วางของอุปกรณ์ต่างๆนานามากมายแล้วก็ไฟพร้อมฐานพร้อมหลอดแล้วมันตกประมาณ800สัก2อันแล้วกันต่อไปเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆที่จะต้องมีเช่นว่าเราต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรกล้องเราก็หาจากสิ่งที่มีหรือเรามีมือถือก็ใช้มือถือถ่ายไปก่อน
อืม เออ อันนี้ไม่นับแล้วกันยังไม่นับไม่นับโอเคเหลือละ
อย่าไม่นับ แต่สำคัญนะ
อืม
เพราะว่ามันจะถ่ายทอดโฆษณาของเรา
อ่าทำ
ออกมา
PR ได้
พวกของเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ได้พูดถึงเช่นพวกแก้วใส่น้ำเกลือหรือว่ากระดาษรองพวกนี้ครับกระดาษรองนั้นโฟมคัพอะไรพวกนี้มันไม่แพง
อืม
ใช่อีกผมตีอีกสัก1,000แล้วกัน
อ่ะ
นะมีไอ้โฟมคัพนะครับเป็นโฟมคัพแล้วก็กระดาษรองถาดมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
อืมอืมอืม
ทุกอย่างเล็กๆน้อยๆยิบย่อยอะทิชชู่อะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าใน1,000อะได้ไม่ต้องซื้อเยอะก่อนไงแรกๆโอเคต่อไปก็จะเป็นตัววาสลีนมีหลายแบบเริ่มต้นเนี่ยผมก็ยี่ห้อ
อืม
Draw อ่ะเป็นยี่ห้อของคนไทย
อืม
ไม่แพงประมาณ180มั้ง
ราคาประมาณนี้เหรอ
ราคาประมาณนี้เท่านี้แหละพี่
ก็คงประมาณนี้แหละถ้าขาดเหลือแล้วก็ไปย้อนดูคลิปต้น
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะพูดไปค่อนข้างครบละ
อืม
เหมือนพวกไม้ปงไม้ปาดสเปรย์ละเล็กๆน้อยๆนั่นเราไม่นับอยู่ละเพราะมันอาจอยู่ในทุกอย่าง20ก็ได้ไม้ไอติมอะไรเงี้ย
อืม ใช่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 
ใช่หรือว่าไปซื้อที่ร้านยากล่องหนึ่ง80 บาทอะไรเงี้ยครับอันนี้มันเล็กน้อยนี่ยอดตีคร่าวๆนะผมไม่แน่ใจว่าตกหล่นอะไรไปบ้างก็ประมาณ
อ่าห้าอืม
40,000 กว่าบาท
เออ40,000 ต้นๆด้วย
ใช่ 40,000 ต้นๆเรา
เอออันนี้บวกลบแล้ว
มีค่าธรรมเนียมรายปีเปิดร้านสักละ 2,000 บาทด้วยต่อปี
อ่า
ซึ่งอันนี้มันเฉลี่ยต่อปีไงมัน ก็
เออ
มันไม่ได้แบบเยอะมากถ้างบเหลือ
เฮ้ย
ก็ไปซื้อเครื่องสักเพิ่มต่อ
เออแกมันเหลืองบเหลืออยู่
นี่ถ้าเราที่พูดทั้งหมดมันทั้งหมดเป็น
อ่ะ
43,000
43,000บวกบวกประมาณนั้น
ผมว่าก็ถือว่าครบถ้วนแล้วก็ได้ของดีด้วยก็เปิดได้
ซื้อหมึกสักก็ได้นะเหลือเหลืออย่างเงี้ยซื้อสีสักเออซื้อ
ซื้อหมึกเพิ่ม เครื่องสักเพิ่มอีกสักเครื่องหนึ่งซื้อเครื่องสัก
เออ
พันต้นๆ
เออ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 สำรองไว้เนาะ
2,000 มาสำรอง ใช่แล้วก็ซื้อหมึกต่อ
เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันยังไม่ถึง 50,000 เลย
เออยังเหลืออยู่
ใช่แต่ถ้าเราขยับขยายในอนาคตงบมันก็จะเพิ่ม ขึ้นไปอีกเรื่อยๆไม่มีวันจบวันสิ้นซื้ออยู่นั่นแหละ
แต่ย้ำอีกครั้งว่าราคานี้เป็นราคาที่ยังไม่ได้รวมคอร์สเรียนสักนะถ้าแบบจะต้องไปเรียน
ถูกต้อง
เออ
ยังไม่รวมคอร์สเรียนสัก
อืม
นี่พูดเมื่อกี้ต้นคลิปแล้วว่า
อืมอืม
ในกรณีที่คนสักเป็นอยู่แล้ว
อืม
หรือว่าฝึกสักเองสำหรับคนที่มีงบไม่อั้น ซื้อไปเถอะจะซื้อตึกซื้อ
เออ ซื้อตึกซื้อที่ซื้ออะไร
อะไรก็ ซื้อที่สร้างใหม่
เออ
ลงไปเลยเต็มที่อันนี้ไม่ต้องมาพูดแล้ว
เอาไม่พูดแล้ว
ใช่ซื้ออะไรก็ได้ ไม่ต้องทำหรอก ถ้ามีงบขนาดนั้น
<laughs> ถ้ามีตาก็ไม่ต้องทำหรอกจ้า
ไปเทรดหุ้นไปอะไรเถอะ
เออ
ไม่ต้องพันสักให้เหนื่อย
ไม่ได้ไม่ต้องปวดหลังไม่ต้องข้อมืออักเสบเออ
ใช่ ใช่ไม่ต้องไปเสียค่ากายภาพอีก
เออมีค่ากายภาพบำบัดอีกนะ
ครับผมก็คลิปสั้นๆสนุก
สั้นเหรอนี่สั้นเหรอ
ไม่แน่ใจกี่นาทีแล้วก็ประมาณนี้
โอเค
นะครับผมก็เจอกันทุกวันอาทิตย์บ่าย 3นะครับผมกับ
ครับ
Big Ink Tattoo Studio สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าตกหล่นอะไรตกหล่นอะไรก็ไปหาเอาเองเด้อ
หาเองบ้าง
เออหาเอง
นะครับอย่ามัวแต่ถามอย่างเดียว ถามกันอยู่นะ